สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็สำหรับ EP นี้ก็ผมจะมาแกะกล่องกล่องนี้ครับ นี่ ถ้าท่านใดที่เห็นหน้าตากล่องแล้วเนี่ย น่าจะคุ้นมากๆ เพราะว่าตอนนี้เป็นแอนิเมชันนะครับ ที่จะเข้าฉายภาพยนตร์ในประเทศไทยนะครับ นั่นก็คือเรื่อง Suzume no Tojimari นะครับ แต่ว่ากล่องนี้ไม่ใช่ของเล่นแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่ามันเป็นรูปการ์ตูนนะมันก็จะเหมือนของเล่นแหละ ก็คือมันเป็นกล่องที่ผมซื้อมาจาก Family Mart ที่ญี่ปุ่นนะครับ นี่ก็จะมีเป็นขนม แต่แน่นอนครับว่ามันไม่ได้มีแค่ขนมอย่างเดียวครับ ในเมื่อมีภาพปกมาขนาดนี้นะครับ ก็ต้องมีของสะสมด้วยนี่ครับ นั่นก็คือการ์ดครับ เป็นการ์ดจากการ์ตูนเรื่องนี้นั่นเอง อันนี้ให้ดูหน้าตากล่องก่อน ก็เป็นลิขสิทธิ์ของโทโฮนะครับนี่ก็บอกเลยว่าหลักๆเนี่ย ตอนนั้นน่ะตอนที่ซื้อมาครับ มันเป็นช่วงที่แอนิเมชันเนี่ยเข้าฉายที่ญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเข้าฉายเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกาเมื่อปี 2022 นะครับ แต่ว่าของไทยก็คือเพิ่งเริ่มเข้า อันนี้ก็จะเป็นวันหมดอายุ ซึ่งเราไม่ต้องดูถึงขนาดนั้น เพราะว่าผมคิดว่ายังไงแกะแล้วเนี่ยก็คือหมดก่อนแน่นอน ก็ก่อนอื่นเรามาพูดถึงแอนิเมชันเรื่องนี้กันก่อนนะครับ ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะ ก็จะได้ถือว่าเป็นการเล่าให้กับเพื่อนๆคุณผู้ชมฟังด้วยนะครับเผื่อท่านใดที่อยากจะไปดูภาพยนตร์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะได้ไปดูกันนะ ก็เป็นเรื่องราวของน้องซุซุเมะนะครับอิวาโตะนะครับ เป็นเด็กสาววัย 17 ปีนะครับ เขานั้นใช้ชีวิตอยู่ในเมืองอันเงียบสงบในคิวชูนะครับจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยบังเอิญมาพบกับชายหนุ่มปริศนานะครับ ชื่อโซตะมุนาคตะนะครับ ซึ่งชายหนุ่มคนนี้เขากำลังออกตามหาประตูอยู่ก็ไม่รู้ว่าจะตามหาไปทำไมนะครับ อย่างน้องซูซูเมะเนี่ยก็เป็นนางเอกนะครับ เป็นเด็กมัธยมปลายนะครับ อายุ 17 นะครับ อาศัยอยู่กับน้าสาวที่จังหวัดมิยาซากิ ซึ่งก็คือจะอยู่ในภูมิภาคคิวชูนะครับ เป็นเมืองที่สงบมากๆนะครับ เธอก็มักจะมีความฝันแปลกๆประหลาดๆว่าตัวเองเนี่ยเป็นเด็กหลงทางนะครับ เดินอย่างเดียวดายอยู่ในทุ่งหญ้านะครับ ท่ามกลางซากปรักหักพังอันกว้างใหญ่ ซึ่งในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยคำว่าซุซุเมะเนี่ยมันจะหมายถึงนกกระจอกนะครับ แต่ชื่อของซุซุเมะเนี่ยเขาเขียนด้วยตัวคันจิซุสุก็คือแปลว่ากระดิ่งครับ ส่วนเมะเนี่ยมันจะหมายถึงการเติบโต ซึ่งมันก็เลยเป็นชื่อที่ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยได้รับความนิยมมากๆครับ เพราะว่าความหมายมันดี คือมันเป็นเรื่องของการเติบโตอะไรเงี้ย ก็เรียกได้ว่าเป็นเทรนการ ตั้งชื่อยอดนิยมนะครับประจำปีของ ชาวญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้นะครับในช่วงปี 2021 ถึง 2022 ในส่วนของโทจิมาริเนี่ย มันจะมีความหมายเหมือนประมาณว่าล็อกประตูนะครับ ซึ่งเวลาโซตะกับซุซุเมะเนี่ยจะปิดประตูเพื่อขังปีศาจนะครับ จะล็อกประตูเขาก็จะท่องเหมือนมนต์สะกด แล้วก็จะสุดท้ายเนี่ยเขาจะพูดเหมือนว่าโอเคเอชิโมสุนะครับก็แปลว่าเหมือนการส่งคืนให้ แล้วก็ตามด้วยแบบเอา ตามด้วยการล็อกกุญแจอะไรประมาณนี้ ซึ่งการส่งคืนให้ในที่นี้ก็คือหมายถึงแบบส่งคืนให้แบบ พระผู้เป็นเจ้าหรือพระเจ้าอะไรนั่นเอง ในความหมายนะ ส่วนประตูที่โซตะตามหานะครับ ก็คืออย่างจะมีชื่อว่าโทบิระ ระหว่างตามหาก็คือเขาก็เลยได้เจอกับซุซุเมะแล้วซุซุเมะเนี่ยก็คือบอกทางไปยังประตูปริศนานะครับที่ตั้งอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพังคือเขาฝันถึงไง คือซุซุเมะเนี่ยฝันถึงก็เลย มาบอกไอ้เจ้าโซตะเนี่ยนะครับ หลังจากที่บอกทางโซตะไปแล้วเนี่ยซุซุเมะก็ยังรู้สึกว่า คุ้นหน้าคุ้นตาเจ้าโซตะคนนั้นนะ แล้วก็เลยตัดสินใจตามโซตะไปที่เมืองร้างที่แบบเขาตามหาอะไรเงี้ย แล้วก็เหตุการณ์มันก็เริ่มสนุกขึ้นเรื่อยๆนะครับจะบอกว่ามันก็มีอะไรที่น่าค้นหาหลายอย่างนะตามสไตล์ถ้าเราพูดถึงเจ้าของผลงานเนี่ย ก็บอกเลยว่า ทุกท่านเนี่ยต้องคุ้นชื่อแน่นอนครับนั่นก็คืออาจารย์มาโคโตะชินไคครับ ผู้สร้าง Your Name นะครับหรือว่าชื่อไทยก็คือหลับตาฝันถึงชื่อเธอตอนนั้นเนี่ยคือดัง มากๆเหมือนกันนะครับแล้วก็มีอีกเรื่องนึงก็คือฤดูฝันฉันมีเธอนะครับ โอเคงั้นก็ยังไงเรื่องเนื้อเรื่องที่มันน่าติดตามเนี่ยมากๆก็ไปฝากติดตามได้กันที่โรงภาพยนตร์กันอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่ม แกะกล่องกันเลยดีกว่าแต่อันนี้ไม่ใช่แกะกล่องเล่นอันนี้จะเป็นแกะกล่องกิน ผมว่าไม่ต้องใช้กรรไกรหรอก นี่ ฉีกนี้เลยครับ เดี๋ยวมาดูนะว่าเราจะได้การ์ดอะไร เขาบอกมีการ์ดทั้งหมด5แบบครับแสดงว่าถ้าคุณจะได้ครบคุณก็ต้องซื้อ5กล่องขึ้นไป คำว่าขึ้นไปก็คือมันสุ่มไง ก็ไม่แน่ว่าเราจะได้แบบว่า ตามชนิดของการ์ดทุกใบเลยไหมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าจะให้ดีเป็นผมนะถ้าตั้งใจจะสะสมให้ครบนะ ก็เบิ้ลไปเลย10กล่องผมว่าครบแน่นอน แต่ว่าอันนี้เราซื้อมาเล่นๆนะครับกล่องหนึ่งมาลุ้นกันอันนี้ลักษณะขนมเป็นประมาณนี้ครับ ก็คล้ายๆเหมือนคุกกี้นะครับแต่รสอะไรไม่รู้ไม่แน่ใจ ก็ให้มาอย่างเยอะพอสมควรนะครับ ราคากล่องนึงไม่แพงนะ รู้สึกว่าผมซื้อมาตอนนั้นเนี่ย200 เยนได้เองมั้งครับ200 เยนนิดๆ แล้วก็ การ์ดก็จะถูกแฝงอยู่ในนี้ครับเราก็เอาคุกกี้ออกมาก่อนปึ๊บ เขาใส่ฟอยล์ สีเงินมาให้ ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งมาเปิดเลย มาครับเพื่อนๆมาเปิดพร้อมกัน ปึ๊บ นี่การ์ดสวยเหมือนกันนะเนี่ยเป็นแบบ เคลียร์ใสครับแต่ว่าบางไปหน่อย เราได้การ์ดพระเอกมานะครับนี่เจ้าโซตะ หนุ่มผมยาวสุดเท่มีไฝอยู่ที่ตาซ้าย หน้ากล่องจริงๆเขาก็มีแบบการ์ดให้ดูนะว่า5แบบมีอะไรบ้างนี่ครับ นี่ ก็จะมีน้องแมวด้วยน่ารักมากๆแล้วก็ฉากสำคัญสำคัญของเรื่อง มีของนางเอกเนี่ยแค่สองใบเท่านั้นครับลุ้นจาก5ใบ โอเคครับก็ มาแกะให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่างนะครับเผื่อเพื่อนๆท่านใดที่แบบ ไปญี่ปุ่นช่วงนี้นะครับอยากจะลองซื้อมาลุ้นกันจะได้มาเห็นว่า ข้างในเนี่ยมันเป็นยังไง นะ โอเคสำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการ ทำคลิป EP ต่อๆไปด้วยนะครับสามารถเข้าไปพูดคุยได้ที่ช่องทางเพจ Facebook นะครับชื่อพาของเล่นไปเที่ยวนะครับ รวมถึงสามารถติดตามได้ช่องทางที่เป็นคอนเทนต์อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือว่า Instagram นะครับของ Toysgotravel แล้วก็ ของพาของเล่นไปเที่ยวนั่นเองครับ EP นี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ